สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกรสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองในไพ่ Seven of Swords นะครับแล้วก็เป็นไพ่10เหรียญ ไพ่ ไนท์ถือถ้วยนะครับ2เหรียญ1ถ้วยนะครับ ไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ The Empress 4ดาบ3ถ้วยนะครับไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำหรับได้ไพ่ Two of Swords นะครับ ไพ่เปิดครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ชาวมังกรลัคนามังกรนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่10เหรียญ10เหรียญนี้นะครับหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงความมั่งคั่งนะครับการมีความสุขความหวังพยายามรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับยังมีความสุขความสมหวังได้ในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะมีคู่ครองมีคนรักมีการได้รับการดูแลการเอาใจใส่ต่อคู่ครองคนรักกับตัวเราเองมากขึ้นมีความสุขนะครับมากขึ้นด้วยสังเกตดูหน้าไพ่มีราชินีกับราชานะครับสองคนนี้กำลังแบบแนบชิดแอบอิงกันนะครับแล้วก็มีลูกเนาะแล้วก็มีตัวเล็กแล้วก็มีบริวารสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีบ้านนะครับแล้วก็มีองุ่นตรงนี้มันเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์การพร้อมหน้าพร้อมตาการเป็นครอบครัวการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่เกิดความผาสุกดังนั้น10เหรียญมาแล้วแปลว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็จะมีความสุขความสมหวังเต็มเปี่ยมไปด้วยในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตนะครับคุณต้องพยายามหนักแน่นพยายามมั่นคงและมองการไกลเนาะแล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังได้จากความอุดมสมบูรณ์จาก10เหรียญนะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าบางทีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะครับอาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดนึงบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังดูหยุดนิ่งแล้วไม่ได้ดั่งใจเพราะ10เหรียญมันมาก็จริงอันนี้มันเป็นตัวตนของตัวคุณเองต้องพึงปฏิบัตินะครับคุณต้องมีความหนักแน่นมีความมั่นคงและต้องรู้จักอดทนและรอคอยด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่ง ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรทับกับลัคนามังกรเนาะมันก็จะเกิดความแบบอึดอัดใจมีความรู้สึกที่ต้องแบบอดทนยากลำบากนิดนึงนะครับรอคอยเนี่ยคือไพ่สี่ดาบเกิดขึ้นด้วยสี่ดาบเนี่ยแปลว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้แบบ เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้แบบ 100% บางทีคุณก็ต้องพยายามหยุดนิ่งบ้างพยายามที่จะต้อง control ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความต้องการของตัวเราเองลดภาวะอารมณ์ของตัวเองลงมาบ้างนะครับบางทีถ้าเกิดเราคิดอะไรทำอะไรหุนหันพลันแล่นเกินไปเราอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะมีปัญหานะครับแล้วก็มีประเด็นกับคู่ครองคนรักได้บางทีแล้วการที่ตัวคุณเองนะครับรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งไปเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะดูไม่ชอบมาพากลมีไพ่7ดาบเกิดขึ้น7ดาบกับ4ดาบเนี่ยเป็นภาวะของการหยุดนิ่งแล้วเขาอาจจะดูเหมือน มีความรู้สึกผิดไปนะครับผิดปกติรู้สึกเหมือนแบบโทรไปไม่ค่อยรับนะไลน์ไปก็ไม่ค่อยตอบหรือทำไมถึงแบบเวลานี้รู้สึกเหมือนเขาจะไม่ว่างเสมอๆหรือเขาอาจจะแบบเหมือนมีพิรุธมีอะไรที่คุณนะจะมีความรู้สึกสงสัยมีความรู้สึกที่แบบไม่โอเคกับความสัมพันธ์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้จากไพ่7ดาบนะครับแล้วคุณก็อาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจที่รวนเลนะครับเพราะอารมณ์ความรู้สึกไม่แน่นอนแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการคิดการเข้าใจนะครับกับในเรื่องของสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้นตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบเขาอาจจะมี third party ไหมมีบุคคลที่3หรือเปล่าคุยกับใครหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้รักเราหรือเขาอาจจะแบบ เหมือนไม่โอเคกับเราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยอาจจะมีแนวคิดมีแนวความคิดประมาณนี้เกิดขึ้นจากไพ่2ดาบเพราะ2ดาบสังเกตดูว่าแม่มดคนนี้กำลังจะปามีดไปที่เดิมนะครับเป้าเดิมโดยการที่ปิดตาการปิดตาในที่นี้เราจะปาไปถูกจุดมุ่งหมายได้เนี่ยคือเป้าที่เดิมได้เนี่ยนะครับมันหมายความว่าคุณเองต้องมีในเรื่องของสัญชาตญาณที่แม่นยำและถูกต้องจริงๆเพราะถ้าเกิดคุณปิดตาเนี่ยร้อยละสักประมาณ20แหละมั้งจริงๆแค่ 5% หรือเปล่าที่จะไปโดนเป้าที่เดิมได้อะ มันยากนะดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือหรือสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการรู้สึกเหมือนเขาอาจจะดูเงียบดูนิ่งดูไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ตามจริงแล้วไม่อยากให้คุณคาดหวังนะครับเพราะการคาดหวังของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นต้องการนะดังนั้นเนี่ยอย่าคาดหวัง คำว่าคาดหวังในที่นี้แปลว่า เช่น เขาบอกว่าเขาจะให้ commitment กับเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาทำไมนิ่ง ทำไมเขาเงียบล่ะ ทำไมเขาแบบเหมือนไม่ค่อยสนใจเรา เหมือนถามคำตอบคำอะไรแบบนี้ มันเป็นประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมี mindset ที่ติดลบ เขาอาจจะมีบุคคลที่3ก็ได้ หรือไม่มีก็ได้ แต่คุณอาจจะเชื่อในสัญชาตญาณในความรู้สึกของตัวคุณเอง จากเซนส์ของคุณจากไพ่สองดาบเนี่ยว่าเขาต้องมี something แน่ๆเลย กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ mindset ของตัวคุณเอง คือจริงๆอยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเซนส์แรงเซนส์ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็แล้วแต่ อยากจะให้คุณค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆ balance กับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองจากไพ่สองเหรียญสองเหรียญเนี่ยแปลว่าแม่มดคนนี้กำลังเสกเหรียญเวทมนต์อยู่ แล้วยืนอยู่บนไม้กระดานทั้งสองข้าง มันแปลว่าการทำสมดุลเนาะไพ่ใบนี้คล้ายๆ justice แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่า justice จะเป็นลักษณะของการแบบกึ่งกึ่งกลางๆ แต่ว่าไพ่ของ Two of Pentacles คือการ balance แล้วก็สมดุลนะครับ ในเรื่องของ ภาวะสภาวะแวดล้อมอะไรประมาณนี้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าบางทีแล้วก็อย่าพึ่งที่จะตัดสินใจ บางทีคุณก็ต้องพยายามลดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและสัญชาตญาณของตัวเองลงมาอีกสักนิดหนึ่ง จริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถมีความสุขความสมหวังได้บริบูรณ์ได้ถึง Ten of Pentacles ได้ เพราะยังมีไพ่มาการันตีอีก 2 ใบ ก็คือไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ The Empress บอกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ตัวชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ commitment มีโอกาสที่จะได้มีความสุขความสมหวังการเป็นครอบครัว การมีความผาสุกหรือมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความแน่นแฟ้นต่อกันนะครับ แล้วก็สามารถมีการแต่งงานกันก็ได้ หรือมีความรักความสัมพันธ์ที่สมัครสามัคคีกันมากขึ้นนะครับ มีไพ่10เหรียญขึ้นมาอย่างที่บอกไปเนาะ มันก็จะได้ความบริบูรณ์เพราะ The Empress นะครับ คือในตามตำนานไพ่บอกว่า The Empress เนี่ยคือภรรยาของ The Emperor และ The Emperor ก็เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อ Empress เพราะ ผู้ The Empress เนี่ยคือแบบผู้หญิงที่เพียบพร้อมนะครับ และอุดมสมบูรณ์มีตั้งครรภ์ด้วยนะครับ แปลว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรได้ด้วยนะสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรใครที่วางแผนจะมีน้องมีบุตรเนี่ยมีโอกาสที่จะมีครอบครัวความสุขความสมหวัง หรือมีโอกาสแต่งงานกันได้ commitment กันได้นะครับ ดังนั้นความสุขความหวังอยู่ตรงหน้าแล้ว ค่อยๆตักตวงมันนะครับ แล้วอย่าเพิ่งเร่ง อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรถ้ามันยังไม่ชัวร์แต่ถ้าชัวร์แล้วนะครับ ก็ค่อยๆดำเนินการไปทีละเล็กทีละน้อย มันก็จะทำให้ตัวคุณสามารถลง ตัวกับทุกๆอย่างได้แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่ยังเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีไพ่หนึ่งถ้วยเกิดขึ้นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้มีการเริ่มต้นแบบเหมือนกับมีความสุขที่เขาอาจจะเลือกเรามีความสุขที่เขาอาจจะเห็นคุณค่าของเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นมันดูมีอนาคตมันดูมีอะไรที่แบบสิ่งที่ดีต่อใจมากขึ้นมีโอกาสนะครับที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณจากไพ่ อัศวินถือถ้วยอาจจะมีคนมามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณทำให้คุณรู้สึก แบบอิ่มใจนะครับปลื้มปิตินะครับยินดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นทำให้ตัวคุณกอดรัดถ้วยเอาไว้เห็นไหมกับความรู้สึกแล้วมันล้นลงมาเลยอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบเต็มอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบมีความหวังดีๆที่เขามอบให้กับตัวคุณเพราะ Nine of Cups แปลว่าเขาจะมอบความรักความสัมพันธ์หรือมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันใครที่โสดก็มีโอกาสจะได้คู่โดยเฉพาะคนที่เป็นคนธาตุน้ำนะครับราศีกรกฎพิจิกแล้วก็ราศีมีนนะ เป็นราศีธาตุน้ำที่จะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับตัวคุณมากที่สุดนะครับทำให้ตัวคุณได้รับข่าวดีได้รับสิ่งดีๆเข้ามามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้เฉลิมฉลองได้ในเรื่องของการที่มีสิ่งดีๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้มั่นหมายกันเกิดขึ้นถ้าเกิดใครคอมมิตเมนต์กันแล้วก็จะมีโอกาสของการแต่งงานกันนะครับหรือใครที่แบบคบหาดูใจกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเลื่อนสถานะขึ้นมาเป็น จากคนแบบรู้จักการคุยกันแล้วก็เป็นแฟนเป็นคอมมิตเมนต์ที่ดีต่อกันไพ่สามถ้วยปรากฏแปลว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการได้รับการเฉลิมฉลองนะครับหรือมีความยินดีมีความรู้สึกดีๆกับในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นจะได้เปิดตัวนะครับกับสังคมมากขึ้นได้รับการแบบยอมรับกับคนในครอบครัวมากขึ้นด้วยนะครับอะไรที่เคยติดขัดในอดีตมันจะค่อยๆโฟล์ขึ้นสามารถที่จะลงรอยกันได้มากขึ้นสามารถที่จะแบบเหมือนเปลี่ยนแปลงนะครับแนวโน้มสิ่งต่างๆนั้นได้ประสบความสำเร็จที่ดีต่อกันและกันมากขึ้นดังนั้นเนี่ยคือไพ่ถ้วยขึ้นมาถึง3ใบเลยทีเดียวนะครับอิทธิพลของไพ่ไนท์ถือถ้วย3ถ้วย1ถ้วยนะครับมันก็จะเป็นสเต็ปเลยนะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่คุณจะได้เติมเต็มความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นด้วยนะจริงๆยังมีราชินีถือถ้วยอยู่อีก1ใบราชินีถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณเองนะครับมีโอกาสจะได้ความสุขความสมหวังมีโอกาสที่ตัวคุณเองนั้นจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานสิ่งดีๆและก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกนะครับเนี่ยมีไพ่ตั้งครรภ์ถึง2ใบเลยนะราชินีถือถ้วยนะครับในสำรับนี้ก็ตั้งครรภ์นะและ The Empress ก็ตั้งครรภ์ด้วยเห็นไหมแสดงว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาจากไพ่2ใบนี้จากการวางแผนที่อยากจะมีบุตรนะจริงๆ3ถ้วยก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยลงตัวมากๆเลยสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรนะครับเพียงแต่แค่คุณต้องพยายามอดทนนิดหนึ่งกับสถานการณ์ถ้ามันยังไม่ชัดเจนคุณก็ต้องพยายามอดทนแล้วก็พยายามรอคอยอย่าง ไพ่ Queen of Cup แล้วตัวคุณเองจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณนั้นปรารถนามากขึ้นด้วยนะครับ The Empress อย่าลืมนะครับอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วคุณจะเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดนะครับเลื่อนจากไพ่ Queen of Cup เนี่ยเป็น The Empress แล้วก็จะได้แต่งงานแล้วก็ได้คู่ครองได้สมรสหรือได้มีอะไรที่ดีกับ The Emperor เป็นคนที่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคนนี้นะครับและมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟได้ด้วยนะแล้วก็เป็นคนธาตุน้ำด้วยก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเป็นอะไรที่แบบคุณสมบัติที่เด่นและก็ดีที่สุดสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ลัคนามังกรที่จะได้รับการเติมเต็มความรู้สึกความห่วงใยนะครับการเข้าใจนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นด้วยเนาะดังนั้นนะครับพยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งแล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ